สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ เล่าสู่กันฟังวันนี้ก็เป็นบ่ายวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราเจอกันเช่นเคย ก็ต้องเรียนกับคุณผู้ฟังก่อนนะครับว่าเพจ ของรายการเล่าสู่กันฟังซึ่งเราจะมีไว้ให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะรับชมรายการผ่านทางเพจนี้ก็ได้หรือว่าจะร่วมสนุกกับการตอบคำถามก็ได้เช่นกันนะครับ เราใช้ชื่อเพจว่ารายการเล่าสู่กันฟังต้องมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับส่วนทาง YouTube ก็จะเป็นช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังสองช่องทางนะครับในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีเดี๋ยวช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเล่าข่าวจะไปพูดคุยกันหน่อยนะครับเรื่องของปรากฏการณ์ลานีญาคาดว่าเดือนสิงหาคมเดือนนี้ เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมแล้วก็อีกเดือนหนึ่งนะครับก็จะ มีปรากฏการณ์ที่มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับซึ่งจะกระทบกับอาเซียนทั้งหมดเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณชวลิต จันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสิน เรื่องราวของงานประมงน้อมเกล้านะครับปีนี้ก็ ชูคอนเซปต์ที่ว่า Miracle Style with Aquatic Life นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินร่วมกับทิพยประกันชีวิตนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจนะครับซึ่งจะเป็นบัตรเดบิตใบแรกและใบเดียวในประเทศไทยที่ให้ความคุ้มครองแล้วก็ให้ความอุ่นใจในการใช้ชีวิตอย่างทุกรูปแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยการสมัครบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจนี้จะต้องเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าจำนวนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีค่าธรรมเนียมรายปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหรือว่าเมื่อคิดเฉลี่ยเป็นวันจะตกวันละ สี่บาทสามสิบแปด สตางค์จะเปิดให้สมัครได้เฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุระหว่าง สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับโดยวงเงินคุ้มครองเนี่ยจะต่อเนื่องไปจนถึงอายุ แปดสิบ ปีซึ่งจะให้ความคุ้มครอง ถ้าเป็นกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยนะครับจะได้รับจะมีวงเงินทั้งหมด สี่แสน บาทด้วยกันกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วไปก็จะมีวงเงิน คุ้มครอง ห้าแสน บาทแล้วก็การเสียชีวิตจากกรณีอุบัติเหตุสาธารณภัยจะให้วงเงินคุ้มครองถึง หกแสน บาทนะครับและนอกจากนี้ครับยังสามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลอันเนื่องจากอุบัติเหตุตามความเป็นจริง โดยอุบัติเหตุแต่ละครั้ง จะเบิกได้ครั้งละไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งทำให้ไม่กังวลไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศแล้วก็พิเศษครับเนื่องในโอกาสที่ธนาคารออมสินมีวาระครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเนี่ยนะครับผู้ที่สมัครและก็ใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร่วมลุ้นรางวัลรถยนต์ไฟฟ้า รางวัลรถพลังงานไฟฟ้า บี วาย ดี นะครับจำนวนสามรางวัลด้วยกันแล้วก็ทองคำแท่งน้ำหนักทองหนักสองสลึงอีกจำนวนหนึ่งร้อยแปดรางวัลนะครับโดยการจับรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ กระปุกออมสินซึ่งมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่า รายการเล่าสู่กันฟังมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับรายการเล่าสู่กันฟังแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟัง เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินได้ร่วมมือกับทิพยประกันชีวิตนะครับในการออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจซึ่งจะให้ความคุ้มครอง การเสียชีวิตนะครับในวงเงินสูงสุด หกแสน บาทด้วยกันซึ่งจะเปิดให้สมัครเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุระหว่าง สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับซึ่งความคุ้มครองนั้นจะ คุ้มครองต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบ ปีนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมมือกับทิพยประกันชีวิตออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจนะครับซึ่งจะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเป็นเป็นวงเงินสูงสุดใน หกแสน บาทนะครับสำหรับ โดยจะเปิดให้ให้สมัครเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับแล้วก็ความคุ้มครองนั้นจะต่อเนื่องไปจนถึงอายุ แปดสิบ ปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจคุ้มครอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ร่วมกับทิพยประกันชีวิตนะครับได้เปิดตัวบัตรเดบิตดังกล่าวออกมาซึ่งจะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตสูงสุดเนี่ยไม่เกิน หกแสน บาทนะครับโดยผู้สมัครจะต้องมีอายุระหว่าง สิบสอง ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปีคำถามคือว่าการคุ้มครองเนี่ยจะต่อเนื่องไปจนถึงอายุเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้ หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่ชื่อ รายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณธนิดาแก้ววิริยะนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของปรากฏการณ์ลานีญาในเดือนสิงหาคมนะครับไปพูดคุยกับคุณชวลิตจันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณชวลิตครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
ครับ เมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวกับลานีญาใช่ไหม
ครับ ก็มีมีปรากฏการณ์
ตกตั้งแต่เช้ามืดเลยโอ้โห
เรา
ยังไม่ใช่นะลานิญาจริงๆจะมาเมื่อไหร่คุณชวลิตครับ
ก็เอ่อตอนนี้มันจะล่าช้าไปนะฮะเท่าที่ผลวิเคราะห์ออกมาล่าสุดเมื่อวันที่
ฮะ
ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยนะครับ
กับ
ก็คิดว่าตอนนี้เราเข้าอยู่ภาวะที่เป็นกลางก็คือภาวะที่เรียกว่าฝนปกติไม่ตกมากไม่ตกน้อยแล้วตกถูกตามฤดูกาลอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าครับ
อันนี้จะมาจริงๆก็น่าจะเป็นสิงหาคมแล้วครับตอนนี้นะครับ
สิงหาคมอืม
อ่าฮะก็สิงหาซึ่งซึ่งมาตอนนั้นมันก็มันก็เป็นช่วงที่หน้าฝนปกติที่เป็นฝนท้องถิ่นเราก็เริ่มนะเริ่มกลับมานะครับ
อ๋อ ครับ
อย่างที่พูดถึงกันตอนนี้ก็คือว่า เดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะมีฝนน้อยลงนะฮะฝนน้อยลงแล้วก็จะมีฝนทิ้งช่วงในบางพื้นที่ด้วยนะฮะเนื่องจากร่องความกดอากาศต่ำที่มีฝนมากๆหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีฝนมากๆจะเลื่อนไปอยู่ในประเทศลาวนะครับ
อ๋อครับ
จริงๆเขาเลื่อนไปแล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ครับปลายปลายมิถุนาเนี่ยเขากลับมาอีกนะเลื่อนเลื่อนลงมาที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเนี่ยครับก็เลยทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่นี้นะครับแต่เดี๋ยว
ฮะ อืม
กรกฎาคมก็จะเลื่อนไปลาวเลื่อนขึ้นไปที่คุนหมิงนะครับแล้วสิงหาคมวันแม่ก็เลื่อนกลับมาพอเลื่อนกลับมาปุ๊บนะอันนั้นก็คือภาวะเรียกว่าฝนท้องถิ่นที่ฝนตกตามร่องฝนตกตามหย่อมที่มีความกดอากาศต่ำ
ตามฤดูกาลเลย
นะฝนก็จะตกเยอะเนี่ยนะครับครับ อันนี้ ก็จะมาบวกกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลานิญาที่ฝนมากน้ำมากก็หมายถึงว่าลมต่างๆจะแรงก็จะทำให้พายุหรือพายุที่จะมาจากทางฟิลิปปินส์หรือมาจากทะเลจีนใต้ก็เหมือนกันนะจะมีความแรงที่สามารถผ่านเวียดนามผ่านลาวเข้ามาตามร่องความกดอากาศต่ำนี้ได้ฮะมันเป็นร่องที่ฝนตกหนักอยู่แล้วก็จะมาเพิ่มฝนเข้าไปอีกนะครับ
ครับ ครับ อืม
และภาวะที่เรียกว่าลานิญาเนี่ยฮะก็จะทำให้ ลมแรงขึ้นฝนมากขึ้นเนี่ยครับ
อืม
มันก็จะมาเกิดกับกับในช่วงตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปต้นไป
ครับ
บวกกันเลยครับเป็นบวกกันสองสองกำลังเลยครับ
ฮะหนักขนาดไหนฮะคุณชวลิต
คือถ้าดูตามข้อมูลตอนนี้ก็ยังดีหน่อยนะครับผลที่การวิเคราะห์นี่ภาวะก็น่าจะอยู่ระหว่างใกล้ๆเคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาพูดถึงว่านี่ก็พูดไปตามวิชาการก็คือผิวน้ำทะเลมันจะเย็นลงนะเย็นลงประมาณหนึ่ง หนึ่งองศาหนึ่งองศาเซลเซียสเหล่านี้นะครับก็มีผลทำให้ลมมันแรงขึ้นนะครับ พายุแรงขึ้นแล้วก็ปริมาณความชื้นปริมาณฝนที่ขึ้นอยู่บนฝั่งบนตลิ่งเราเนี่ย
อืม
มันก็จะมีมากขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบความแรงก็ประมาณปีไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ
อ๋อก็ยังได้อยู่แต่ว่าตกเยอะใช่ไหมฮะ
ฮะก็ตกเยอะเอ่อคือหลายคนจะเป็นห่วงฮะเพราะว่าบอกลานินญาลานินญาเอ่อมันลานินญามันมีหลายระดับนะ
ครับ
เอ่อลานิญาอ่อนๆลานิญาปกติลานิญาระบบแรงนะครับฮะอย่างปีห้าสี่นี่ก็เป็นลานิญาที่แรงนะครับเรียกว่าไปถึงลบลบสองนะฮะอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับลบสองแต่ของเอ่อปีปีนี้นะฮะที่เราจะพบตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาไปจนกระทั่งในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
อืม ลบสอง ครับ
ก็จะอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮะ
ก็ ไม่เท่าไหร่สิฮะ
ถ้าพูดถึงปริมาณ
ผมใช้คำ ความความแรงความแรงในที่นี้คืออะไรคุณชวลิตหมายถึงว่าลมหรือว่าเอ่อความรุนแรงความถี่หรืออะไรฮะปริมาณฝนเลยฮะอืม
ปริปริมาณฝน ปริมาณฝน ปริมาณฝนครับปริมาณฝนนะฮะเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้นะฮะติดตามเนี่ยครับฤดูกาลนี่ยังถูกต้องไม่มีการขยับเรียกว่าเร็วขึ้นช้าลงอะไรเงี้ยนะครับอย่างอย่างที่เรียนนะครับว่า
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ช่วงนี้ ฝนจะตกน้อยลงกรกฎาจะตกน้อยลงฮะดูพฤติกรรมแล้วยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเวลากลับมาสิงหาคมเนี่ยมาเจอกับภาวะลานินญาที่ฝนมากน้ำมากลมแรงอะไรเงี้ยนะครับลมที่จะทำให้เกิดฝนเนี่ยลมแรงไปนั้นภาวะฝนเนี่ยก็จะมีปริมาณฮะปริมาณมากขึ้น
อืม ครับ ปริมาณอืม
ครับปริมาณของฝนนะสมมุติว่าเคยตกหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะมันก็จะตกขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ
ร้อยสิบ ครับ ครับแต่อันนี้คือครั้งเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเฉลี่ยทั้งปีฤดูฝนปีนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นไปขนาดไหนฮะ
ก็เอ่อเรียกว่า
แหมเราเราก็ไม่รู้พื้นที่ที่มันตกนะฮะคุณชวลิต
เออจะจะจะเป็นเรียกว่าทุกพื้นที่เลยครับ
ทุกพื้นที่โอ้โห
ทุกพื้นที่เลยอย่างอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเราเรามีภาวะท้องถิ่นอยู่นะอย่างที่เรียนว่าสิงหาคมนะฮะร่องที่ทำให้ฝนตกหนักก็จะพาดผ่านพาดผ่านก็หมายถึงว่าภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับก็จะมีฝนตกหนัก
ครับ
สมมุติว่าเคยตกหนักโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะก็จะขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรอะไรเงี้ยครับแต่เวลาพายุวิ่งเข้ามาพายุก็มีโอกาสเข้ามาถึงประเทศไทยมากขึ้นนะอย่างเช่นในเดือนสิงหาคมนี่ก็เรียกว่า
ครับ
ห้าสิบห้าสิบ นะครับที่จะมีพายุมาเสริมทำให้ความแรงมันแรงมากกว่านั้นอีกครับ
อ่า ฮะ ครับซึ่งแล้วอย่างนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมครับเป็นพิเศษคุณชวลิตครับ
ในส่วนเป็นพิเศษก็พื้นที่ที่เราอ่อนแออยู่แล้วนะครับพื้นที่อ่อนแออยู่แล้วนี่ต้องคอยไล่ตรวจเรื่องระบบการระบายน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นคูคลองต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ
และที่สำคัญนะฮะพนังกั้นน้ำปีที่แล้วนี่น้ำไม่มากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์พวกนี้เท่าไหร่นะฮะอันนี้จะต้องไปช่วยกันตรวจพนังกั้นน้ำซ่อมพนังกั้นน้ำให้ดีนะครับทางราชการเองก็ดูแลเรื่องบานประตูต่างๆที่ใช้ในการปิดเปิดระบายน้ำลงตามพื้นที่ต่างๆนะ
ฮะ ครับ
จะได้จัดการได้นะครับแล้วที่สำคัญเทศบาลนะฮะต้องไม่ลืมว่าไอ้เครื่องสูบน้ำนะต้องซ่อมนะเหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยครับต้องซ่อมเครื่องสูบน้ำให้ใช้งานได้ให้หมดนะครับเพราะว่าถึงคราวสิงหาคมมาโดยเฉพาะกันยานะฮะกันยานี่
อืม
ร่องฝนนี่จะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคอีสานเต็มๆนะเพราะฉะนั้นช่องกันยาเนี่ยครับจะมีโอกาสที่ฝนตกหนักในพื้นที่เป็นวงกว้างนะครับแล้วมีโอกาสที่พายุจรพายุจรจากฟิลิปปินส์จาก
ครับ อืม
ทะเลจีนใต้ขึ้นฝั่งเวียดนามจะมาเข้าร่องที่ฝนตกหนักแล้วให้ตกหนักมากขึ้นอีกนะครับ
โอ้ ครับผมกำลังหลับตานึกภาพอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะถูกหรือเปล่าคุณชวลิตครับเอ่อที่ที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะหมายถึง ภาคเหนือตอนบนใช่ไหมฮะบริเวณที่เป็นเหนือเขื่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ภาคอีสานนี่ก็ถ้ามาก็ต้องเจอเจอภูพานไป
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วแล้วน้ำมันก็จะไหลไปทางนครพนมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเลยข้ามเอ่อเทือกเขาเพชรบูรณ์มาแล้วก็ลงแม่น้ำป่าสักเป็นไปได้ไหมฮะอย่างนี้แนวแนวประมาณนี้แนวนี้เลยไหมฮะหรือยังไงฮะ
ครับใช่ครับใช่ ครับครับจะจะข้ามป่าสักนี่ก็ประมาณเดือนกันยายนนะฮะถึงจะชุ
เดือนกันยายนอ๋อ
สิงหานี่ยังไม่ค่อยมีครับ
ยังไม่มีอ่าครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยเขื่อนในภาคอีสานทุกเขื่อนนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือทุกภาคเหนือไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะน้ำยังเหลือเฟือยังมีพร้อมรับเต็มที่เลยป่ะฮะ
ครับ โอ้ อ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะน้ำน้อยครับ
น้ำโอ้สบาย
มีน้ำอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองครับ
โอ้ได้อีกเยอะนะ
อ่า
<laughs> ขอให้ตกเหนือเขื่อนแล้วกัน
แพ้น้อยที่พิษณุโลกก็แพ้น้อยที่พิษณุโลกก็ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยน้อยมากเลยครับอ่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
น้อยมากเลยเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นส่วนดีที่ว่าสิงหาคมเนี่ยเริ่มมาเติมน้ำนะ
ครับ
อยากจะให้อยู่อยู่สภาวะพาดภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเนี่ยภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนี่นานๆโดยซ้ำไปไม่อยากให้เลื่อนลงมาเพราะว่าถ้าเลื่อนลงมาปุ๊บนะเลื่อนลงมาก็คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่มันไปอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำนะครับ
ฮะฮะ นานๆด้วยซ้ำไปอืม ครับ อ่าต่ำกว่าพิษณุโลกอะนะฮะง่ายๆอ่า
อ่าครับต่ำกว่าพิษณุโลกลงมานะครับแต่ว่าในส่วนของภาคอีสานก็
ครับ
เดือนกันยายนนี้ก็ยังดีเติมน้ำเข้านะ
ครับ
อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์นะครับอุบลรัตน์เราก็มีน้ำน้อยมากเลยครับเนี่ย
อุบลรัฐอืม อ๋อครับ
มีอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห
ว่าเพราะฉะนั้นโอ้เราอยากได้เติมนะหมายถึงว่าสิงหาคมกันยายนเนี่ยฮะจะเติมเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ได้ดีเลยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ที่เขื่อนที่กาฬสินธุ์แล้วฮะ
ที่ไหนนะฮะ
กาฬสินธุ์ฮะกาฬสินธุ์อ่างเก็บน้ำอะไรนะฮะตรงนั้น
กาฬสินธุ์ลำปาวดีอยู่แล้วครับน้ำเนี่ยอยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าลำปางเอาดีอยู่แล้วนะฮะอืม
ฮะอันนี้ดีอยู่แล้วกลัวว่าถ้ามาหนักๆหนักๆอย่างเช่นว่าเดือนกันยานะเดือนกันยา
อ๋อโอเคแต่แต่ ครับ นี่นี่นี่
ฝนตกตามฤดูกาลแล้วก็มากกว่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
พายุเกิดมาวิ่งเข้าอีกเนี่ยครับ
ต้องปล่อยน้ำเลย
ตัวที่จะล้นก็จะเป็นลำปาวกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
อ๋อใช่ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่มีน้ำท่วมแถวแถวอีสานใต้ตอนนั้นหรือเปล่าฮะคุณชวลิตฮะ
ครับก็จะมาผสมผสานบวกกันนะครับเพราะว่า
ผสมผสานบวกกันอ๋อ
อีสานเองเรามีเขื่อนที่เรียกว่าใหญ่ๆก็เป็นอุบลรัตน์ลำปาวนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นเขื่อนขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งแป๊บเดียวก็เต็มนะเรียกว่า
อุบลรัฐอืมกับ อ่าใช่
ลำพังร่องความกดอากาศต่ำมาพาดผ่านนี่ก็
กับ
ขนาดเขื่อนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดเล็กนี่เต็มหมดเลยนะครับเพราะภาคอีสานนี่มันเป็น
ลำตะคองด้วยเหรอฮะคุณชวลิต
มันเป็นแอ่งกระทะนะ
กับ
อ่างเก็บน้ำจะเป็นแบนๆนะความจุจะน้อยนะครับ
ใช่ใช่ อืม
แค่ร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านนี่ก็เต็มเลยนะครับเต็มเลย
เนี่ยผม ถ้าใครเคยไปเขื่อนอุบลรัตน์จะนึกภาพออกว่าไปปุ๊บเนี่ยดูแล้วมันสุดลูกหูลูกตาเลยนะนึกว่ามันจะลึก
ใช่ครับ อ่าก็ขึ้นขึ้น
แต่มันเจาะ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ขึ้นไปถึงโนนสังอะไรเงี้ยฮะไปถึงอำเภอโนนสังเลย
เขา ฮะเขาขุด ขุดลึกไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะไม่งั้นน้ำมันจะเค็มอีก
ครับ ก็ถ้าถ้าขุดนะถ้าเป็นเป็นการขุดก็จะขุดลึกไม่ได้น้ำเค็มถูกต้องเลยครับแต่ว่าโดยภูมิประเทศนะก็จะเป็นแอ่งกระทะแอ่งกระทะเรานึกถึงกระทะนะกระทะกับถังเนี่ยครับมันต่างกันเลยครับนะอย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นี่มันเหมือนกระถังน้ำนะฮะถังน้ำ
ใช่น้ำเค็ม ครับ อ่ากระทะกระทะจริงๆเลยกระทะจริงๆเลยใช่อืม ครับ ครับ ฮ่าฮะใช่ใช่
มีความลึกดีอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าโอ้อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่เหมือนเหมือนกระทะที่เราทำข้าวผัดเนี่ยแบน
ฮ่าฮะ
โค้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ตื้นฮะพอตื้นปุ๊บนี่มันก็มีข้อเสียหลายอย่างครับ
อ่าครับ ครับ อืม
เรียกว่าไอ้ตัวการเก็บน้ำการระเหยนะฮะเวลาน้ำเข้ามาเก็บเนี่ยการระเหยก็จะสูงเพราะผิวหน้าที่มันถูกแดดเนี่ยมันจะเยอะนะครับ
ไว ใช่ มันจะร้อนอ่ะเพราะฉะนั้นผมแบ่งพื้นที่อย่างนี้กันแล้วกันเอาเอาช่วงแรกๆประมาณสักเดือนกันยายนก่อนเนี่ยคุณชวลิตเอ่อถ้าเป็นเป็นแถบแถบภูพานลงไปทางตะวันออกนะฮะทางลุ่มน้ำสงครามเนี่ยเอ่อน่าจะโอเคใช่ไหมฮะรับน้ำได้เยอะ
ครับฮะ
อันนั้นไม่มีปัญหาอะไร
เรียกว่าเอ่อถ้าเป็นภาคอีสานนะฮะขนาดอ่างขนาดเล็กขนาดกลางจะเต็มหมดเลยครับ
ครับ ได้หมดเลยอ่าเต็มแน่นอน
เต็มหมดเลยครับ
นะครับ
ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเออถ้าหากว่าร่องมรสุมแช่อยู่นานๆแถวอุบลรัตน์นะฮะอำเภอน้ำพองอะไรนี่นะครับอำเภอโนนสังอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะเติมน้ำลงไปอำเภอชุมแพด้วยอะไรเงี้ยก็จะเติมน้ำลงอุบลรัตน์ได้ดีนะครับ
ครับ อ่าขอนแก่นขึ้นไป ครับ โอ้โหน้ำจากทุกอำเภอเลยนี่ฮะที่อยู่รอบๆอ่ะใช่ไหมฮะอ่า
แล้ว อ่า ใช่เลยครับรอบๆนี่เยอะแยะหลายอำเภอมากเลยครับ
โอ้ครับเป็นแอ่งพอดีเลยอ่าเพราะฉะนั้นจากอีสานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรยกเว้นว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำมากเกินไปเขาจะเริ่มปล่อยมาเนี่ยก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันแล้วนะฮะคุณชวลิต
อ่าเป็นแอ่ง ใช่ครับก็ต้อง
อ่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวกัน
อันนั้นนี่จะวัดได้โดยการที่ว่าเวลามีพายุฮะถ้าพายุขึ้นฝั่ง
ครับครับ
เวียดนามเอาแล้วนะครับก็ต้องมาดูเลย
อ่าเอาละเตรียมตัวได้เลยอืม
เดือนกันยายนนี่นะฮะพายุขึ้นฝั่งเวียดนามนี่จะเข้ามาถึงขอนแก่นชัยภูมิเลยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็จะไหลออกไปน้ำโขงอีก
เพราะฉะนั้น ถ้าไอ้การไหลออกแม่น้ำโขงนี่มันจะไปติดตรงแก่งสะพือนะฮะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ก็จะทำให้เกิดปัญหาที่อุบลนะฮะ
อ่าครับ
อุบลยโสธรนี่แล้วก็ศรีสะเกษฮะสามจังหวัดนี่จะเป็นจังหวัดที่รับน้ำจากเรียกว่าจากชัยภูมิวิ่งไปถึงนะฮะแล้วก็
อ่าไล่มาอีกอืม ครับ
ทางลำน้ำมูลก็จากโคราชนะฝนตกที่โคราชนี่น้ำก็วิ่งไปถึงอุบลเหมือนกันนะแล้วไปติดอยู่แก่งสะพือเหมือนกันหมดเลยครับ
อ่าใช่ อืม ครับเพราะฉะนั้นน้ำในในแถบนี้เนี่ยมันจะเอ่อเขาเรียกเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆเพราะมันเป็นกระทะแอ่งกระทะถูกไหมคุณชวลิต
ใช่ครับ
มันจะเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆจากจากแม่น้ำมาก็จะล้นตลิ่งล้นตลิ่งก็จะแผ่ไปทั่วเลยจนกระทั่งมามันหมดปริมาณของมันน่ะเราอาจจะได้เห็นหรือเปล่าแหมภาวนาอย่าได้เห็นเลยนะครับไม่ดี
ต้องระมัดระวังกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยว
เพราะที่ที่เป็นแอ่งกระทะอย่างที่เรียนเนี่ยนะครับพื้นที่ข้างๆตลิ่งก็เวลาล้นตลิ่งปุ๊บก็แผ่ไปไกลเลยนะแผ่ไปไกลนะครับแล้วพอติดแก่งสะพือปุ๊บมันก็จะแช่อยู่นานนะแถวแถวอุบลนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลยโสธรศรีสะเกษนี่เอ่อก็คงจะมีน้ำท่วมขังอยู่นะระบาย
ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ ฮะ
ระบายแล้วไม่หมดสักทีนี่คงจะประมาณสองเดือนนะครับคงจะประมาณสองเดือน
ครับ อ่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นแถบอีสานถ้าขยับมาหน่อยก็ลุ่มน้ำป่าสักเขื่อนป่าสักไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะรอรับน้ำได้สบาย
ครับเขื่อนป่าสักก็น้ำน้อยฮะมีโอกาสเก็บได้เต็มที่ฮะถึงแม้น้ำจากเพชรบูรณ์นะครับในเดือนกันยาเนี่ยก็จะมีน้ำจากเพชรบูรณ์ไหลลงมาเยอะนะเพราะว่า
ๆน้ำน้อยอืม อ่าครับ ครับ ครับ
ฝนที่ร่องร่องความกดอากาศที่ผมเรียนนะ กันยายนนี่ก็จะพาดผ่านนะฮะพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนล่างเนี่ยครับก็รวมทั้งป่าสักตอนบนเพชรบูรณ์หล่มสักเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
น้ำก็จะไหลมาเติมอ่างเก็บน้ำป่าสักได้เต็ม
อืม
ดีนะครับเต็มดีครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็จะจะสวยช่วงนั้นอืม
แต่ว่า แต่ว่าพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณ สุโขทัยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้แหละครับ
อ๋อเนี่ยจะจะถามต่อพอดีว่า
สุโขทัยไม่มีเขื่อนนะฮะแล้วกันยายนนี่ส่วนใหญ่ฝนก็จะมาตกใต้เขื่อนแล้วนะครับ
อ่าครับ
ก็จะมาเป็นทุกข์แถวพิจิตรนะนครสวรรค์
อืม อืม
ชัยนาทนะครับต้องมาจัดการคิวน้ำให้ดีว่าจะอัดเข้าคลองนั้นคลองนี้อย่างไรบ้างนะฮะ
อ่า อ่าครับ
และที่สุดพอไปถึงตุลาคมนะฮะฝนมันก็ยังคงอยู่นะคงอยู่ใต้เขื่อนหมดเลยตุลาคมนี้เพราะฉะนั้น
อันนี้แหละ น้ำนองเต็มตลิ่งเลยครับทีนี้
ครับตุลานี่ที่ลุ่มต่ำแถวสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะฮะก็เป็นภาวะที่จะถูกน้ำท่วมมากครับ
<laughs> ครับ อืมครับเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวค่อยๆติดตามกันทีละเดือนทีละเดือนแต่ณวันนี้ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับปล่อยไปก่อน
ครับช่วงช่วงนี้ก็ฝนจะน้อยลงแล้วครับอ่า
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับคุณชวลิตครับขอบพระคุณครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณชวลิตจันทรรัตน์นะครับกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำ ในช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของงานประมงน้อมเกล้าปีนี้จะใช้คอนเซปต์ที่ว่า Miracle Stride with Aquatic Life นะครับพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสิน ส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังครับว่า บัตรเดบิตออมสินอุ่นใจซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่เป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินกับทิพยประกันชีวิตเนี่ยนะครับ บัตรเดบิตออมสิน อุ่นใจนะครับจะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเนี่ยเป็นวงเงินสูงสุดคือ หกแสน บาทด้วยกันซึ่งใครสนใจก็สามารถไปสมัครบัตรนี้ได้นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีคำถามคือว่า ความคุ้มครองเนี่ยจะคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเอาละครับเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ